วันที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 66นะพี่สมาชิกซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำและขอสวัสดีนะครับพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับก็ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อพี่สมาชิกสำหรับ พี่สมาชิกที่ เข้ามาชมนะครับฮานอยวันนี้กันนะพี่สมาชิกขอบคุณพี่น้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะพี่สมาชิกเนาะนะครับซึ่งวันนี้ก็มีทั้ง3แนวทางเลยนะพี่สมาชิกสำหรับแนวทางวันนี้เนาะซึ่งตรงกับวันที่31นะครับเนาะแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะพี่สมาชิกแล้วก็แนวทางลาวพัฒนานะครับแล้วก็แนวทางฮานอยวันนี้โอ้โหนะครับวันนี้ก็ นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้เนาะทั้งแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ฮานอยแล้วก็แนวทาง ลาวพัฒนาวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับยังไงก็ขอให้เดินดีเนาะทั้ง3แนวทางพี่สมาชิกมา อ่านคำเตือนกันก่อนที่จะไปชมแนวทางเนาะพี่สมาชิก ทางช่องเพียงสื่อกลางการนำเสนอเด้อสูตรคำนวณตัวเลขนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ สูตรแนวทางนะพี่สมาชิกนะครับนะไม่พิจารณาไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่สมาชิกถ้าชอบก็แคปไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ ชมเป็นแนวทางไปสำหรับแนวทางวันนี้เนาะเด็กต่ำกว่า18ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลอย่างใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดทุกชนิดเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ดูคำเตือนแล้วนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับก็ไปดูแนวทางเมื่อวานกันก่อนเด้อพี่สมาชิกโอ้โหเมื่อวานนี้เหนื่อยเลยนะพี่สมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยผมเนาะนะครับ อ่ะไปแบบค่อนข้างเร็วนิดนึงนะพี่สมาชิกนะครับเพราะว่าสายแล้ววันนี้นะครับเนาะอ่ะ ผมเมื่อวานผมให้0กับ7นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ0กับ7เด้อสำหรับวันที่30เมื่อวานนะครับเนาะอ่ะ7 8 2นะครับ7อยู่หลักร้อยเนาะนะครับ7 8 2 1 0 7น้อยกิจนะ10มีไหม น้อยกิจ1001นะน้อยกิจมา01นะครับเนาะ นะครับ01มาอยู่ มา1001นะพี่สมาชิกนะครับเนาะเพราะว่า จับให้01กับ02นะมาน้อยกิจมา เด้งเลยสลับน้อยกินเนาะ10ก็ มาในตัวกลับแล้วก็ พิเศษนะครับ3 1 7 1 1 1โอ้โหนะครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ จับเบิ้ลไว้แต่ผมว่าถ้าใครชอบเบิ้ลก็ให้ดูแนวทางไปก่อนนะเมื่อวานผมก็ไม่ได้จับเบิ้ลให้เนาะนะครับแต่เข้ามา11นะพี่สมาชิกนะครับเนาะแต่7อยู่หลักหน่วยนะครับ3 1 7มีไหมไม่มีนะ17ก็ไม่มีมีแต่74นะครับ11 11ไม่มานะครับเพราะว่าผมไม่ได้จับเบิ้ลให้เมื่อวาน พอเบิ้ลมันก่อน ไม่ลงผมเลยไม่จับนะครับแต่ให้เฝ้าระวังเบิ้ลไว้อยู่ว่าถ้าเกิดว่า เบิ้ลไหลพี่สมาชิกก็ต้องเฝ้าระวังเบิ้ลเนาะสำหรับเมื่อวานนะ แล้วก็ปกตินะ7 4 1อีกโอ้นะครับ7ไปอยู่หลักร้อยอีกแล้วนะครับ7เดินดีนะแต่ว่าไปอยู่หลักร้อยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ อยู่หลักร้อยจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ 4 1แล้วก็13นะพี่สมาชิกโอ้โหดูดิ นะครับ13ไม่มาเนาะ แล้วก็ VIP นะครับ2 3 3 4 6นั่นเบิ้ลมาอีกนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ เบิ้ลมาอีกเด้อนะครับเมื่อวานนี้ถ้าใคร รูดเบิ้ลไว้ก็จะโชคดีอยู่สำหรับแนวทางเมื่อวานเนาะนะครับ วิธีอันนั้นก็ดูแนวทางก่อนเนาะพี่สมาชิกว่าเบิ้ลเมื่อวานผมบอกอยู่ว่าถ้าใครชอบเบิ้ลเนี่ยถ้าใครยังคิดว่าชอบเบิ้ลนะก็ให้ดูแนวทางรอบแรกก่อนว่าเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้เนาะแต่รอบพิเศษมา1 1นะครับเนาะแล้วก็มาโดดมา VIP เลยนะครับสลับเบิ้ลนะมา3 3 4 6นะครับสรุปเมื่อวานผมจอน้อยกินหนึ่งน้อยเนาะที่เหลือก็เป็นตัวเด่นไปนะครับพี่สมาชิกแล้วก็ VIP ก็ไม่มานะครับก็ทำเต็มที่แล้วเด้อสลับแนวทางเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะมาดูแนวทางวันนี้กันเลยเด้อพี่สมาชิกนะครับ วันนี้นะครับมีแนวทางรูปธูปไอ้ไข่ด้วยเด้อพี่สมาชิกถ้าใครที่ชอบแนวทางในธูปก็ อธิษฐานขอบารมีไอ้ไข่ด้วยเด้อพี่สมาชิกตาไข่หรือว่าไอ้ไข่นั่นแหละนะครับเนาะนะครับ ขอบารมีท่านนะถ้าใครจะไปรัฐบาลไทยหรือจะไปลาวพัฒนาหรือจะไปฮานอยนะพี่สมาชิกก็ขอให้ โชคดีนะครับ ปังๆกับแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ด้วยเด้อพี่สมาชิกวันนี้ก็ให้เหมือนเดิมเนาะนะครับ ฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิก วันที่31อ่ะยังไงขอให้ส่งท้ายอย่างสวยงามเด้อวันนี้ นะครับยังไงขอให้ส่งท้ายอย่างสวยงามนะครับสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางวันนี้นะทั้งแนวทางฮานอยแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็แนวทาง ลาวพัฒนานะพี่สมาชิกนะครับเนาะ อ่ะเด่นเด้อพี่สมาชิกวันนี้วันจันทร์นะระวังเบิ้ลไว้หน่อยเด้อ วันนี้วันจันทร์เฝ้าระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะครับ อ่ะ6 0นะเมื่อวาน0ไม่ลงวันนี้ต้องลงนะพี่สมาชิกนะครับ ชอบไหมชอบก็แค่ไว้จดไว้เด้อพี่สมาชิก6กับ0เด้อนะครับวันนี้วันจันทร์นะพี่สมาชิกระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะจับเบิ้ลให้นะครับ จับเบิ้ลก็จับในตัวเด่นเรานี่แหละอ่ะ2ตัวเด่น2ตัว2ตัวเด่นเมื่อวานนี้ไม่จับให้มาเฉยเลยนะครับเนาะ นะครับกันไว้นะวันนี้จะกันไว้ให้1นะครับ6 1 6 2นะ6 3นะพี่สมาชิกแล้วก็07 09เด้อแล้วก็08นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ อันนี้คือคัดตัวเด่นมาจากสูตรเลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่สมาชิกนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะ อ่ะมันเป็นตัวเด่นนะครับขอสีส้มเน้นแล้วกันวันนี้นะครับขอสีส้มเน้นแล้วกันเด้อนะครับเนาะ วันนี้นะพี่มาชิกนะครับ63 36กับ07ด้วยพี่สมาชิก นะ63กับ07วันนี้ชอบก็แค่ไว้จดไว้เนาะนะครับ กันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับกันเบิ้ล00กับ66นี่แหละนะพี่สมาชิก66กับ00นะคือกันเบิ้ลนะระวังเบิ้ลนะพี่สมาชิกนะครับคือระวังเบิ้ลนะ ครับคือวันจันทร์ก็จะให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษหน่อยสำหรับวันจันทร์นะครับ เมื่อวานไม่ให้เมื่อวานไม่ได้เขียนเบิ้ลให้แต่เบิ้ลมานะครับแต่ว่าให้เฝ้าระวังเบิ้ลไว้อยู่สำหรับใครชอบเบิ้ลเนาะนะครับผมจะจับตัว กันเฉพาะตัวที่ เฝ้าระวังเฉพาะตัวที่ผมเน้นให้พี่นะพี่สมาชิกนะอันนี้ระวัง9นะครับ ระวังเขาจะมา93เฉพาะตัวเน้นเลือกพี่สมาชิกจะ ยังไงก็ดูแล้วกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเฉพาะตัวเน้นพอนะครับเนาะเดี๋ยวให้เยอะไปเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะครับเฝ้าระวังนะเฝ้าระวัง6กับ9ด้วยอ่ะพูดแค่นี้พอนะครับ ตามก็ด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะพี่ถ้าเขียนเฝ้าระวังหมดมันก็จะเยอะไป3ตัวเด่น3ตัวเด่น3ตัวนะ1 6 2นะพี่มาชิกนะครับแล้วก็7 0 9นะครับแล้วก็2 6 3นะนี่เลยนะครับสำหรับ ในชุด จับคู่เด่นนะพี่สมาชิกนะครับเนาะชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ ชมเป็นแนวทางไปเด้อพี่สมาชิกสำหรับในชุด ฮานอยวันนี้เนาะ ขีดปากกาสีแดงให้ก่อน สำหรับใครที่จะเข้าไปรับในทางไม่เดียวรัฐบาลไทยในบ้านก็ทักผมได้เลยเด้อ นะครับทัก ID หรือว่าสแกนคิวได้เลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะเพิ่มเพื่อนเข้าไปเลยนะครับเนาะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ไปดูในทาง เลขธูปไข่กันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะรอแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาชม แนวทางธูปไข่กันนะพี่สมาชิกบารมีตาไข่เนาะนะครับนี่เลยนะพี่สมาชิกถ้าใครชื่นชอบในทางไอ้ไข่ก็สาธุสาธุขอบารมีท่านนะครับอ่ะนี่เลยนะ0 2 3นะพี่สมาชิกนะครับเนาะเดี๋ยวผมจับให้เนาะนะครับเดี๋ยวผมจับให้ถ้าใครชื่นชอบ ก็พิจารณาดูนะสำหรับในทางไอ้ไข่นะพี่สมาชิกนะครับเนาะชุดแรกไป0 2นะ0 3แล้วก็2 3นะ จับแค่นี้พอวันนี้ไม่ต้องแปลงเลขนะแล้วก็0 2 3นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ มีใครจะจับเป็น8ไหม3อันนี้เอาแค่นี้พอนะพี่สมาชิกถ้าใครจะ แปลงก็ดูแล้วกันนะครับ0 2 0 3นะพี่สมาชิกแล้วก็2 3แล้วก็3ตัวก็0 2 3นะครับชื่นชอบก็ ขอบารมีท่านเนาะขอพรตะไคร่หรือไข่นะพี่สมาชิกเนาะขอให้โชคดีกันสลับใคร ที่จะนำไปเสี่ยงโชคลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยหรือว่าฮานอยนะพี่สมาชิกนะครับสำหรับแนวทางธูปไอ้ไข่นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งสำหรับแนวทางสูตรเนาะนะครับวันนี้ 31 กรกฎาคม 6 กับ 0 นะพี่สมาชิกระวังเบิ้ลไว้หน่อยเด้อวันนี้วันจันทร์นะครับเนาะนะครับ6กับ 0 นะสองตัวเด่นก็มี 61 62 63 07 09 08 นะพี่สมาชิกนะครับเนาะผมเน้นให้ 63 กับ 07 นะระวัง 6 กับ 9 ด้วยเด้อพี่สมาชิกนะครับระวังไว้หน่อยนะกันเบิ้ล66 กับ 00 นะพี่สมาชิกแล้วก็ 3 ตัวเด่นก็มี 162 709 263 นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับแล้วก็ในทางธูปไข่ก็ 02 03 23 023 นะครับเนาะก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางวันนี้นะยังไงขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันไปสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็แนวทางลาวพัฒนาด้วยนะพี่สมาชิกก็ขอบารมีไอ้ไข่ขอให้พี่สมาชิกทุกคนนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้บัดทีขอบคุณทุกการติดตามเนาะมาเจอกันตอนเย็นสำหรับไลฟ์สดลาวพัฒนาถ้าใครจะ ไม่อยากพลาดแนวทางสายด่วนลาวพัฒนานะก็มาเจอกัน 19 นาฬิกาเป็นต้นไปเหมือนเดิมนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับถ้าใครจะรับแนวทางไม่เดียวรัฐบาลไทยก็ ทักID ได้เลยนะพี่สมาชิก ATG789 นะเดี๋ยวจะสแกน QR Code เพื่อนๆเข้าไปได้เลยเด้อพี่สมาชิกยินดีต้อนรับเป็นครอบครัวบ่าวทีกันนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวนี้มาลุ้นปังกันขอบคุณทุกการติดตามไว้เจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the